ที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พระสาโรธหลวงพ่อแดง พระสาโรธหลวงพ่อแดงใครดาววันนี้
มีโอม
โอมโอมใหญ่ โอมเล็ก เอฟ มาช่วยหลวงพ่อโรจน์หลวงพ่อแดง ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู อุโบสถพระพุทธรูปวัดหนองฟาน อนุโมทนาสาธุการบุญด้วยกันสาธุสาธุสาธุ เอฟครับเอฟครับเอฟ เอาเรื่อยๆอม ทีนี้ก็มาอันนั้นเลย เดี๋ยวมานี่มานี่เอานี่มากวดเออที่ได้ช่วยกัน เดี๋ยวก็เซ็ตถูถูครับ เอา เอาเทียนออกเด้อคัดเทียนออก เทียนออกด้วยนะครับเออถูพัดเทียนออก โอมไอ้นู่นนะเอาอันนู้นมาทำความสะอาดไปโอมไปนู่น ทำความสะอาดนู่น
โอ้แค่นู่น
ไป
ไป
อันนี้อันนี้อันนี้อันเสียน้ำหนึ่งก็ได้ขูดขูดยังขูดยัง เออขูดด้วย คัดขูดเอาเทียนออก เออเนี่ยทำความสะอาดพุทธนั่นแหละทุกชิ้นเลยทำความสะอาดทุกชิ้นเลย ทุกชิ้นเลยนะครับอ่า ทำความสะอาดทุกชิ้นเลยนะครับ
ย้อยบอกไอ้
เออ
เอ็ดหรอครับอาจารย์
อ่านั่นที่ก็เอากระถางธูปด้วยครับทำความสะอาดทุกอันแล้วแหละ เสร็จแล้วก็ได้เก็บ
อาจารย์
ฮะ ไม่ต้องเคสหรอกแล้วก็ใช้ประโยชน์อีก
อะไร